น้ำฝนทำอะไร ฮะ จัดร้าน ทำความสะอาดเหรอ ว้าว วันนี้ช่างขยันครับทุกคน ลูกค้าเพิ่งออกจากร้าน ก็เลยปัดกวาดทำความสะอาดสักหน่อยนะครับ ให้ดูดีอยู่ตลอดครับทุกคน น้ำฝนซาลอนเขาฉกรรจ์นะครับ ลูกค้าเยอะไหมเมื่อวาน
เมื่อวานก็มีอยู่ เมื่อวานมี
ลูกค้าก็มาตามคิวเนาะเราก็ทยอย ล็อกคิวไว้นะครับ ว่าใคร โทรมาจองแล้วก็ทำอะไรกันมั่งนะครับ เราก็จะจดไว้นะครับ พอเสร็จคนหนึ่งแล้วก็โทรตามคนหนึ่งนะครับ อันนี้คือภายในร้านเนาะนะครับ ภายในร้านของเรานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นร้านบ้านๆนะครับ เป็นร้านบ้านๆนะครับ ไม่มีอะไรมากมายครับทุกคนนะครับ ก็ผ่านไปแวะมานะครับ ก็มาอุดหนุนหรือมาใช้บริการกันได้นะครับ กับน้ำฝนซาลอนเขาฉกรรจ์ครับทุกคน นะครับ คุณผู้หญิงคุณผู้ชายนะครับ เชิญครับ มาใช้บริการที่ร้านเราได้เลยนะครับ น้ำฝนซาลอนเขาฉกรรจ์นะครับ โอเค เดี๋ยวให้ช่างทำความสะอาดก่อนครับทุกคนครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน ขอบคุณที่ติดตามและรับชมครับทุกคนครับ สวัสดีครับ